ส่วนหนึ่งก็ ที่มองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ราชการกรุงเทพมหานคร ท่านปลัดกรุงเทพมหานครคณะ
กราบเรียนครับ
แล้วเรื่องงบประมาณเราทำเสนอไป
นี้ ผมจะมีการประชุมกับทุกๆชุดของรัฐบาลเพื่อจะ
ขอให้ส่งงบประมาณไปแล้วก็ แต่หนึ่งไม่แน่ใจเรื่องประเมินสถานการณ์ใช่ไหมก็จะมีจุดที่มันมีช่วงข้ามไปเชื่อมข้ามต่ออยู่ก็ขอก็หวังว่าจะดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
รวมถึงวีลแชร์ด้วยนะครับส่วนนี้ก็ จะมีส่วนของพม.
8ที่ยังค้างอยู่ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้แจ้งมาก็ต้อง อย่าให้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ร่วมกันจัดงานพระราชพิธีได้อย่างดีนะก็เป็นงานสำคัญที่อันนี้ก็คือว่าเป็นความสำคัญระดับต้นเลย ผมคิดว่าที่ผ่านมาก็ทำงานได้ดีนะผมเข้าไปในพระราชพิธีก็มีคนชมมาก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับเข้มแข็งแล้วก็ทำต่อไปวันที่จะหนักมากขึ้นก็คือวันที่ 9 ที่นักท่องเที่ยวแล้วก็เปิดให้เข้าชมในเข้าถวายสักการะใน พระที่นั่ง ดุสิตใช่ไหมดุสิตก็น่าจะคนเยอะขึ้นครับก็ขอบคุณทุกคนนะ ทีนี้ก็จะมีเรื่องสำคัญที่จะขอเน้นย้ำผมว่าเรื่องแรกคือเรื่องน้ำท่วมนะอันนี้ต้องระวังเลยผมว่าเชื่อว่าสถานการณ์ยังไม่ผ่านพ้นจุดวิกฤตนะฮะผมคิดว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเหนือที่ว่าจะมา อีกค่อนข้างเยอะนะดูปริมาณน้ำในเขื่อนแล้วก็ยังน่าเป็นกังวลเลย น้ำในเขื่อนนี่เต็ม 100% เกือบทุกเขื่อนนะ เพราะฉะนั้นเขตทุกเขตที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาให้เสริมทำการเรื่องเสริมคันให้ดีนะให้เตรียมพร้อมให้ลงชุมชนที่อยู่นอกคัน ต้องเร่งดำเนินการนะ แล้วก็ชุมชนที่จุดที่มีกระสอบทรายต้องอย่าประมาทเพราะว่ามันมีทั้งน้ำหนุนแล้วก็น้ำเหนือแล้วอาจจะมีพายุ จากไอตัวที่จะเข้ามาอีกตัวหนึ่งอ่ะนะ มันถ้าเกิดสถานการณ์ผมว่ามันวางใจไม่ได้เลยนะมันต้องให้เน้นย้ำเรื่อง การดูแลน้ำท่วมและถ้าเกิดมีเหตุการน้ำท่วมเนี่ย ก็ต้องให้ ทุกคน ออกมาช่วยประชาชนด้วยนะ ในส่วนของอาจจะเป็นเรื่องรถเสียเรื่องการขนส่งคนกลับบ้าน ประเด็นหนึ่งที่ต้องให้ทางเขตแล้วก็สำนักไปดูคือการก่อสร้างและมีการทิ้งพวกวัสดุ ลงไปในท่อระบายน้ำนะโดยเฉพาะ ในการปรับปรุงฟุตบาททางเท้า การทำโครงการขนาดใหญ่เช่นรถไฟฟ้าสายสีส้มสีม่วง หรือว่าการก่อสร้างต่างๆที่มีการเท ทิ้ง ไอ้พวกเศษหินปูนลงไปในท่อระบายน้ำก็ขอให้ไปกำชับดูแลด้วยนะครับ นั้นหลักๆก็คือเรื่องดูแลเรื่องคันกั้นน้ำนะที่ผมเชื่อว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีสภาวะที่รุนแรงมากขึ้นนั้นเรื่องน้ำมันน้ำเรื่องฝนยังไม่จบ แล้วก็เรื่องการดูแลพวกเศษวัสดุที่ตกลงไปในท่อรวมทั้งแม่น้ำคูคลองต่างๆก็ฝากเรื่องน้ำท่วมนะครับ เรื่องที่สองก็คือ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าฤดูฝุ่นแล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นก็คงต้องเน้นย้ำเรื่องไอ้การดูแลแหล่งกำเนิดหรือว่าไอ้โรงงานต่างๆสายก่อสร้างนะที่ตอนนี้เราก็มีแนวคิดห้าม เรื่อง Green List นะท่านผอเขตผอสำนักต้องไปทำความเข้าใจเรื่อง Green List ให้มากขึ้นแล้วก็ เรามีข้อกำหนดว่ารถที่เข้ามาในไซต์ก่อสร้างเนี่ยเราจะต้องอยู่ใน Green List ไม่งั้นเราก็จะไม่ให้มีเรื่องเกี่ยวกับการอนุญาตก่อสร้างด้วยนะ ไม่ถ้าลองรู้อย่างนั้นไหมอธิบายเรื่องนี้ไหมหรือพรมมีตรงนี้ไหมไอ้เรื่อง Green List อ่ะ
ประชาสัมพันธ์กับทางไซต์ก่อสร้างได้ในระดับเขตเนี่ยก็จะช่วยเยอะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปตรวจทะเบียนของรถแต่ละคันได้เลย ผ่านเว็บแอปนะครับก็ lez.bangkok.go.th ก็อันนี้ก็มีการทำหนังสือเวียนแจ้งทางเขตไปแล้วครับ
ครับงั้นเดี๋ยวโฆษณารกรุงรังในซอยเราก็ไปทำแค่ป้ายเดียว แล้วก็ไป แจ้งว่าเสร็จแล้วแต่บางทีแล้วมันรกรุงรังหรือว่าถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยไปทำแค่หลุมเดียวอ่ะแต่ว่าในซอยอาจจะมีหลายหลุมที่ต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจทำจริงๆนะเพราะว่าประชาชนเขาก็ คือผมว่าที่ผ่านมาเราทำได้ดีเพราะมันเหมือนกับเราไปอัพมาตรฐานขึ้นไปแล้วไงเพราะถ้าเกิดเราไปทำที่มันต่ำกว่ามาตรฐานที่ประชาชนเขารู้สึกว่า ช่วงที่ผ่านมาเขาได้รับการบริการที่ดีเนี่ยมันก็กลายเป็นแย่ลงเพราะฉะนั้นงานมันจะยากขึ้นน่ะก็ขอให้ท่านผอเขตช่วยเอาใจใส่นะครับเรื่อง Traffy Fondue ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ประชาชนเขาเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจเรานะอันนี้ก็ต้องฝาก ดูเรื่อง Traffy Fondue แล้วก็อย่าให้แผ่ว
สยป.ขออนุญาตได้นำเรียนถึงการจัดระบบข้อมูลนะครับในการดำเนินการเกี่ยวกับศูนย์อำนวยการที่สนามหลวงนะครับเพื่อให้ ระบบการจัดการข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่ได้ดำเนินการในภารกิจต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องในพระราชพิธีนะครับ เป็นไปด้วยความเป็นระบบเรียบร้อยนะครับสยป.ก็เลยได้พัฒนาระบบรวบรวมข้อมูลนะครับที่ เป็นภารกิจสำคัญนะครับที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยได้ไปดำเนินการนะครับซึ่งใน การพัฒนาครั้งนี้นะครับเราจะใช้ลิงก์ที่เรียกว่า report 902.bangkok.go.th นะครับท่านผอ.เขตนะครับทั้ง50เขตถ้ามีกิจกรรมหรือมีงานอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านก็สามารถลงในเมนูนี้ได้นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดภารกิจที่ท่านดำเนินการเราพร้อมภาพถ่ายได้เลยนะครับ
ใส่มาคนละก้อนสองก้อนมันก็จะเยอะหมดเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นคน summarize ว่าภารกิจที่ได้เป้าหมายไป256อันทำไปแล้ว240อัน ยังขาดตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยถูกไหมถ้าเกิดเรารายงานเฉพาะที่ปฏิบัติไอ้ที่สั่งการแล้วยังไม่ทำจะดูอย่างไหน หรือว่าไอ้ข้อปัญหาต่างๆ มันต้องมีคนที่กรองอีกทีไหมคือผมไม่อยากให้มันทุกคนเอามา มันเทมาในถังอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วไม่มีแบบ executive summary เอาไม่แน่ใจจะมีก็ได้ผมไม่รู้นะทีนี้สมมติผมอยากจะเข้าไปดูอ่ะผมจะดูตรงไหนที่ง่ายที่สุด เพื่อรู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับขออนุญาตเสร็จการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ส่วนที่ดำเนินการเสร็จเนี่ยก็จะมีบันทึกไอ้ที่ไม่แล้วเสร็จก็จะบันทึกแล้วก็ภารกิจต่อเนื่อง แล้วก็จะมีexecutive summary ใน infographic ที่เราทำทุกวันว่าในยอดสำคัญเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็ยังพัฒนาไม่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะพัฒนาต่อตามคำแนะนำต่างๆ เพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถใช้ติดตามได้ครับท่านอาจารย์ครับ
ที่เราคาดการณ์ว่าถ้ามีคน 50,000 คนจะแยกนักท่องเที่ยวอย่างไร แล้วก็ในส่วนของผู้ประชาชนในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็สิ่งที่บริหาร ในทุกวันนี้ก็จะมีทุกภาคส่วนรวมถึงทาง สำนักพระราชวังนะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่กังวลตอนนี้ก็คือ รถวีลแชร์นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีคนมาบริจาคค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะจำเป็นจะต้องใช้ ส่วนที่2ก็คือรถกอล์ฟนะครับ แล้วก็จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่จะให้ประชาชนนั่งมอเตอร์ไซค์ก็จะมีรถกอล์ฟค่อนข้างจะมีความสะดวกในการบริการนะครับ
มีกำหนดจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่จะครบวาระในวันที่ 21 พฤษภาคม 2569 โดยได้สรุปประเด็นสำคัญและข้อปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งดังนี้ค่ะ กำหนดการสำคัญของการเลือกตั้งนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 จะเริ่มระยะเวลาหาเสียงเลือกตั้ง และเริ่มคำนวณค่าใช้จ่ายและวิธีการหาเสียง ซึ่งกำหนดไว้ 180 วันก่อนวันครบวาระค่ะ ตามมาตรา 61 มาตรา 64 และมาตรา 65 ค่ะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 ผู้บริหารท้องถิ่นและปลัดกรุงเทพมหานครห้ามอนุมัติโครงการใหม่ 90 วันก่อนวันครบวาระค่ะ และคาดการณ์ว่าจะ กำหนดให้วันที่ 5 กรกฎาคม 2569 เป็นวันเลือกตั้งค่ะ
พี่ก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะผมว่าผอเขตก็คงจะ ก็ผมว่าก็ต้องยึดกฎหมายเป็นหลักอะนะเข้าใจแล้วก็ตอนนี้มันก็เริ่มมีป้ายมีอะไรขึ้นมา แล้วก็ แต่ว่าพอวันที่20เท่าไหร่นะที่เริ่ม22นี่คือต้องประกาศจุดติดป้ายหาเสียงแล้วถูกไหม เพราะเขาเริ่มหาเสียงได้แล้วอ่ะ พื้นที่ในการติดป้ายเนี่ยเราต้องกำหนดไหมว่าตรงไหนติดป้ายได้ไม่งั้นก็เลอะทั้งเมืองอะ
ค่ะพื้นที่ที่กำหนดในการพื้นที่สำหรับการกำหนดในการติดป้ายหาเสียงเนี่ยเราจะเริ่มประกาศนับแต่วันที่เรามีการรับสมัครแล้วค่ะท่านหลังจาก